บ่วงมนตการวน เวียนลึกลับ ร้ายร้าย ชุดรัง ลวงจิต ยาวนานพันธนาการ
บ่วงจิต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ความเชื่อเรื่องอาถรรพ์ของตัวเลข แม้หลายๆคนนะคะจะยังไม่ทราบถึงคำตอบที่แท้จริง แต่คนส่วนใหญ่ก็มักที่จะระแวดระวังกันไว้ก่อนค่ะ โดยเฉพาะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับอายุค่ะ
อย่างเรื่องวัยเบญจเพสในช่วงอายุ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบห้า ซึ่งมักจะถูกเตือนให้ระวังที่จะเจอเคราะห์หนักในช่วงอายุนี้
หรืออย่างบางคนค่ะ ก็มีความเชื่อว่าหากอายุตกที่เลขเก้าแล้ว อย่างเช่นอายุ สิบเก้า หรือ ยี่สิบเก้า ก็จะเจอกับเคราะห์หนักเช่นกันค่ะ
ตัวเลขเหล่านี้นะครับส่งผลต่อชีวิตของเราจริงๆหรือไม่ หรือเป็นแค่ความเชื่อที่เชื่อกันต่อๆมาจนกลายเป็นอุปทานของคนเราเมื่อถึงวัยนั้นๆกันแน่
ต้องระวังทั้งเรื่องเจ็บป่วยหนักและอุบัติเหตุหนักๆ โดยเฉพาะช่วงอายุที่ตกเลขห้า
เลขห้า
เรื่องของตัวเลขเรื่องของดวงดาวนะเรื่องของการเปลี่ยนชื่อเสียงหรือสกุลอะไรเนี่ยนะพระพุทธเจ้าไม่ได้เคยบัญญัติว่า ว่ามีผลต่อระบบชีวิตของเรานะ แต่จริงๆแล้วตัวเราเนี่ยมีผลต่อดวงดาว
มีข้อมูลที่น่าสนใจว่าพีระมิดเป็นรูปทรงที่ดึงดูดออร่าอะไรคือออร่า
ครับ
ออร่าก็คือปราณปราณก็คือชี่
ชี่ ครับ
ทั้งสามสิ่งนี้ก็คือสิ่งเดียวกันที่เรียกว่าพลังชีวิต
พลังชีวิตนะครับ
นะฮะคนที่เอามาใช้ก็จะสามารถดูดซับ
อืม
พลังงานปราณจากเขาได้นะฮะพลังงานปราณมีประโยชน์อย่างไร
อืม ครับ
มีประโยชน์ในเรื่องของการช่วยเสริมสร้างสุขภาพจิต
ครับ
สุขภาพกายนะฮะแล้วก็การไหลเวียนของชี่
ครับ
แบบ แนวคิดของการแพทย์จีน
ครับผม
นะฮะ
ในอดีตนะครับ ภาพเงาพระธาตุที่ไปปรากฏเป็นภาพหัวกลับบนผนังด้านหนึ่งของมณฑปพระพุทธบาท ซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังองค์พระธาตุ คงเป็นเรื่องปริศนาและเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์สำหรับคนสมัยนั้นอยู่ไม่น้อย จึงทำให้เกิดความเชื่อกันต่อๆมาว่า นี่เป็นความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระธาตุที่แสดงออกมาให้ผู้คนได้เห็น
แล้วอะไรที่ทำให้ตัวเลขตัวเลขหนึ่งสามารถส่งผลกับชีวิตของคนคนหนึ่งได้ แต่กลับไม่ส่งผลเลยกับชีวิตของคนอีกคน ถ้าตัวเลขมีอาถรรพ์จริงๆ ก็น่าจะส่งผลกับชีวิตของทุกๆคนไม่ใช่หรือคะ
นั่นน่ะสิครับ ก่อนที่เราจะสงสัยในเรื่องตัวเลขไปมากกว่านี้นะครับ ไปชมละครสั้นของเรา ซึ่งเป็นเรื่องจริงของผู้ชายคนหนึ่ง ที่มักจะถูกอาถรรพ์ของเลขห้าเล่นงานอยู่เสมอกันครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เมื่อตอนอายุห้าขวบ ผมป่วยหนักด้วยโรคปอดบวมจนเกือบตาย แม่ต้องไปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายแห่ง เพื่อขอให้ผมมีชีวิตรอด หลายคนทักว่า บ้านที่แม่ของผมเช่าอยู่ น่าจะมีบางสิ่งบางอย่างขัดกับดวงของผมในตอนนั้น หลังจากรอดตายเมื่ออายุห้าขวบ แม่ก็พาผมย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพ
โน้ต ลูกอย่ากลับบ้านดึกนักนะลูก พรุ่งนี้แม่จะพาไปทำสังฆทานแต่เช้า
ได้ครับแม่ งั้นแม่อย่าลืมของขวัญวันเกิดให้ผมนะ
จ้า รีบกลับกันละกัน
ได้ครับ
ไงลูก อืม อ่ะกินน้ำก่อนลูก
ขอบคุณครับแม่
อืมอืมเป็นยังไงบ้างลูกหืม
ดีขึ้นแล้วครับ
เฮ้ยโน้ตเอ้ย โชคไม่ดีเลยนะลูกนะ คราวหน้าลูกต้องระวังตัวให้มากกว่านี้นะลูก
ครับแม่
อืม ดูสิเนี่ยเจ็บไปหมดทั้งตัวเลย นี่จ้ะ
ขอบคุณครับ
เดือนหน้าลูกจะอายุครบยี่สิบห้าแล้วนี่โน้ต
ครับแม่ จะมีอะไรอีกไหมเนี่ย ตอนห้าขวบ ผมก็ป่วยปางตาย พอสิบห้า ก็เจออุบัติเหตุเกือบตาย ไม่รู้ไอ้เลขห้ากับผมมันเป็นอะไรกัน
แม่ก็กลัวอยู่เหมือนกัน ยิ่งยี่สิบห้านี่เบญจเพสเลยนะ หลายคนเจอเคราะห์หนัก แล้วเราน่ะ เกือบตายมาเมื่อก็สองครั้งแล้วนะ แม่ใจคอไม่ค่อยดีเลย
แล้ว เราจะทำไงดีอะแม่
สนับสนุนโดยหลอดไฟ แอล อี ดี ทอ Beyond Lighting
ปีนี้ลูกชายอายุห้าขวบใช่ไหม
ค่ะ ฉันคิดว่าคราวนี้เขาป่วยหนัก แต่โน้ตไม่น่าจะรอดมาได้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมทำอะไรเอาไว้ชีวิตผมถึง เหมือนมีอาถรรพ์กับเลขห้า หรือว่าเลขห้านั้น มีอาถรรพ์กับชีวิตของผมจริงหรือเปล่า